พริกไทยแล้วก็รากผักชี ครับอันนี้เอาไว้หมักเนื้อครับ ครับ ครับต่อมาครับเป็นตัวเป็นตัวสำคัญที่เราคิดนะครับก็คือใจกระเทียม
ครับ ตอนนี้ อ๋อนี่ไม่ได้ไปเผาก็อันนี้เป็นดับกลิ่น เป็นดับกลิ่นในห้องโถงก็พัฒนาสีใหม่ก็
กันแล้วก็คือถ่านอัดแท่งแบบไบโอชา ซึ่งไม่มีสารก่อมะเร็งไม่มีควันมีคุณภาพที่สูง และใน
นอกจากข้าวโพดแล้วใช้ใบอย่างอื่นได้
ได้หมดครับใบตองตึงใบ ใบไม้หรือว่ากิ่งไม้เศษไม้ไผ่อย่างได้หมดเลยครับ อันนี้จะเป็นกระบวนการเผาครับแล้วก็จะมีเตาขนาดที่เล็กลง ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่กระบวนการก็คือจะเอาใบข้าวโพดเนี่ยครับใส่ในเตาได้เลยครับแล้วสู่กระบวนการเผา
กำลังผู้ในการส่งเสริมอาชีพการเกษตรเกษตรที่สูงนะครับวันนี้ได้นำเสนอจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับครับชิ้นแรกที่เป็นของข้าวเพาะและเชิงครับปลูกในพื้นที่สหกรณ์โครงการหลวงแม่เสลียง ครับตอนนี้ได้รับ จี ไอ ที่ จี เอ พี เรียบร้อยแล้วครับ พันอย่างหนึ่ง
พันมีกขอยี่สิบเอ็ดค่ะกับขาวดอกมะลิค่ะ
จีนะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับพร้อมด้วยท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับบุตรชายท่านคือท่านประกรณ์
กาแฟโกโก้และไม้ผล โครงการพิเศษอันเนื่องมาจากพระ
ลำดับต่อไปค่ะขออนุญาตได้นำเสนอในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเป็นคลิปวิดีโอสามนาทีค่ะขอเชิญค่ะ
ในระดับกระทรวงที่เรียกว่าฟังก์ชันนะครับเชื่อมต่อกับ agenda เพื่อไปให้ถึงนโยบายรัฐบาลแต่ในเชิงพื้นที่ของเราคือในเชิง aspect เพราะฉะนั้นในความ